ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปไหน จะเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดี ขึ้นจุดใต้สิถ้ามีใครพบ อาจจะอายขายหน้าอักโข เขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบ ยุคนี้มันต้องทันสมัย เพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายรูปภาพมากมายสะดวกสบายแทนครบ ถ่านก็มีหลายอย่างวางกองพบกับรับรองว่าต้องแท้ตรากบ เหตุผลเขาน่าฟังครับ ขอให้ลองสดับครับท่านที่เคารพ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายรูปภาพมากมายสะดวกสบายแทนครบ ถ่านก็มีหลายอย่างวางกองพบกับรับรองว่าต้องแท้ตรากบ เหตุผลเขาน่าฟังครับ ขอให้ลองสดับครับท่านที่เคารพ
คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอมเงินไทย และไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอก ถ่านไฟฉายตรากบทำในเมืองไทยโดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทย ทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น ฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบตีกบ ชอบกินกบ ชอบเพลงพม่าแทงกบ และชอบเล่นไพ่กบแล้ว เดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วย อบ อบ